ช่อง Peem Rattikan มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Peem Rattikan อีกแล้วนะคะ
ได้ครับ
ก็วันนี้จะมาสอน แทนแทนแทน ถักใบไม้ค่ะทุกคน เห็นเปล่า
เห็นค่ะ
ตอบหมดเลย <laughs> เรียวมากเลยทุกคน อันนี้เป็นใบไม้นะ ขนาด 4 เซนนะคะทุกคน เพราะว่ามีเพื่อนๆใน YouTube นะคะ บอกคอมเมนต์มาว่า พี่ครับ สอนผมถักใบไม้หน่อยครับ พี่อะไรนะ พี่สอนเข้าใจดีครับ ภีมก็เลยจัดให้เลยค่ะ อันนี้เป็นคลิปถ่าย เป็นคลิปสอนถักใบไม้นะคะ ใบไม้ปกติเลยขนาด 4 เซนนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวภีมจะไปแนะนำอุปกรณ์การทำแล้วก็สอนถักกันเลย เข็มโครเชต์ เข็มเก็บปลายไหม กรรไกร ไหมพรมสี่พาย เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลย
A few minutes later.
ทุกคนมาดูกันนะคะ เราจะถักใบไม้แบบนี้นะ ขนาด 4 มิลนะทุกคน เดี๋ยวภีมจะอธิบายให้ละเอียดเลยนะ ใครชอบไม่ชอบคอมเมนต์ได้นะ ติชมกันได้นะจ๊ะ นี่น้องแมวมาให้กำลังใจด้วย เรียวมากเลยทุกคน ถักโซ่นะคะ ตอนขึ้นงานขึ้นแบบนี้นะทุกคน ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะทุกคน <laughs> คลิปนี้ทำเร็วมาก ก็ขมวดปลายไหมนะคะ เป็นเลข 9 นะคะ แบบนี้ เป็นเลข 9 แบบนี้นะ ทันปะ นี่จะสอนแบบช้าๆเลยนะ ขมวดปลายไหมเป็นเลข 9 ค่ะ ไหมเส้นที่เราขมวดอ่ะ มันจะอยู่ข้างล่างเส้นที่เราไอ้นี่ไว้อ่ะ มันพันนิ้วไว้อ่ะ เนี่ยนะทุกคน พอเราขมวดเสร็จแล้วใช่ไหม เราเอาเข็มเนี่ย เบอร์ 3/0 นะ แหย่เข้าไปในวง ไอ ห่วงที่เราทำเมื่อกี้นะ แล้วก็ พันหัวเข็มควักเข้ารู เข้าห่วงมาแล้วก็ดึง เหมือนมัดอะทุกคน ใครไม่เข้าใจเอาใหม่ เอาปลายไหมไว้ข้างหลัง เป็นเลข9เลข9กับหัวนะ กลับด้านเลข9กลับด้านนะ แล้วก็เอาเข็มอะ เข้าไปในรูนี้ นะ แล้วก็พันหัวเข็มควักออกมา แล้วก็ดึง แบบนี้นะ แล้วก็ถักโซ่ไป11โซ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11พอได้11แล้วนะทุกคน ก็ อย่างนี้ ทำอย่างนี้ กลับด้านเราจะถักกลับไปทางนี้นะคะ เราถักแถวแรก ตรงนี้นะ ถักกลับไปนะคะถักขากลับนะคะ เป็น ช่องนี้ช่องถัดจากช่องนี้นะ เห็นปะ ถัดจากช่องเนี่ยอันแรก มันจะเป็น11ใช่ไหมเรามาถัก หลักที่10 ถักหลักที่11เราไม่ถักนะเรามาจิ้มลงที่หลักที่10เลยทุกคน นะคะแล้วก็พันหัวเข็มค่ะ แล้วก็ ให้มันได้ห่วง2ห่วงบนเข็มนะ แล้วก็ พันหัวเข็มแล้วก็ลอดห่วง2ห่วงค่ะ คือ x ได้แล้ว1เข้าใจไหมถ้าใครไม่เข้าใจสามารถ ทำความ เขาเรียกปรับความเร็ววิดีโอได้นะความช้าความเร็ววิดีโอได้นะทุกคน นะคะ ต่อมาค่ะ ถักที่หลักที่2พันหัวเข็มค่ะ แล้วก็จิ้มไปที่หลักต่อมานะคะคือหลักที่9ก็พันหัวเข็มเอ้ยไม่ใช่พันหัวเข็มพันหัวเข็มแล้วก็ควักขึ้นมา ให้ได้บนห่วง3ห่วง เอ้ยถ้า <laughs> พิมก็อธิบายผิดอธิบายถูก ก็เอาใหม่เอาใหม่เผื่อคนไม่เข้าใจนะ สำหรับคนยังไม่เข้าใจนะ เราจะถักหลักต่อไปนะคะหลักต่อไปคือหลักที่9พันหัวเข็มนะคะ พันหัวเข็ม1รอบนะพันหัวเข็ม1รอบ แล้วก็จิ้มลงไปหลักต่อมาหลักที่มันคือหลักที่9จิ้มเข็มลงไปควักไหมขึ้นมาให้ได้ห่วง3ห่วง บนเข็มนะแบบนี้นะ แล้วก็ ควักไหมลอด3ห่วงเลยลอดทีเดียวไปเลย นี่คือโค้ด E เอ้โค้ด T นะโค้ด T นะอันนี้ T นะทุกคน พอได้หลักที่2ไปแล้ว แล้วก็พันหัวเข็ม1ห่วงอันนี้เป็นโค้ด F นะ เป็น F นะอันนี้ F จะพูดแบบพิมพ์ไม่รู้เป็นภาษาไทยอะพิมพ์ไม่ค่อยรู้แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอะพอรู้ที่เป็นโค้ดนะ เป็น F นะ F ก็คือพันหัวเข็มค่ะ1รอบ แล้วก็จิ้มหลักถัดมาหลักที่8แล้วก็ควักไหมขึ้นมาให้ได้ห่วง3ห่วงบนเข็มแบบนี้นะ จะได้ให้ได้ห่วง3ห่วงบนเข็มแบบนี้ แล้วก็ควัก ปลด2ควักไหมแล้วก็ปลด2แล้วก็ปลด2แบบนี้ก็จะได้เป็น F ทันไหมคะ ถ้าไม่ทันสามารถกด slow คลิปเอ้ยกดความเร่งความเร็ว หรือช้าก็ได้นะใน YouTube มีเขามีบอกนะ ต่อไปอันที่3เราจะถัก อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียก H มั้งโค้ด H นะคะ น่าจะประมาณนั้น พันหัวเข็ม2รอบค่ะ เอาใหม่นะ หลักที่7นะเอ้ยหลักที่8นะเราจะพันหัวเข็ม2รอบ พันหัวเข็ม2รอบ2รอบแล้วนะ แล้วก็มาจิ้มหลักที่8จิ้มลงไปเลยแล้วก็ควักไหมขึ้นมา ไหมบนห่วงจะมี1ห่วง2ห่วง3ห่วง4ห่วงมีทั้งหมด4ห่วงนะทุกคนบนเข็ม แล้วก็ควักไหม ลอดทีละ2ห่วง อย่างนี้ แล้วก็ควักไหมลอดทีละ2ห่วง แล้วก็ลอดทีละ2ห่วง แบบนี้ค่ะ มันก็จะได้ H นะคะโค้ด H ทำแบบนี้ไป ประมาณ3หลักนะ พันหัวเข็ม2ครั้ง จิ้มไปที่หลักที่7ควักไหมขึ้นมาบนเข็มจะมีทั้งหมด4ห่วงทุกคน แล้วก็ควักเข็มควักไหม แล้วก็ลอดทีละ2ห่วง1 2 3 2แล้วนะ2หลักแล้วนะ ทำแบบนี้อีกหนึ่งหลัก พันหัวเข็ม2รอบ แล้วก็ จิ้มไหมลงไปหลักที่6ละ ควักไหมขึ้นมา จะได้ห่วงบนเข็ม4ห่วง แล้วก็ควักไหม2ห่วง ควักไหม2ห่วง แล้วก็ควักอีกรอบหนึ่ง ก็จะได้โค้ด F แหละ3ครั้ง ต่อมาเราจะถักเหมือนตอนแรกที่เราขึ้นเลยนะคะ เราจะถักเหมือนตอนแรกที่ขึ้นมาเลยนะก็จะเป็น พันหัวเข็ม1รอบเป็นโค้ด F นะ พันหัวเข็ม1รอบ จิ้มไหมลงไป ควักไหมขึ้นมาค่ะ ก็พันหัวเข็ม ปลดทีละ2ก็จะได้แบบนี้ นะคะต่อมาเป็น T พันหัวเข็ม1รอบ จิ้มไหมลงไป ควักไหมขึ้นมา แล้วก็ควักทีเดียวเลยฟึบ อีกทีนึงก็ ทีต้องทีอีกทีนึงนะ ทีสองอันนี้มันจะอยู่ช่วงปลายๆนะคะปลายๆเขาเรียกปลายใบอะปลายใบตรงเนี้ย ทีอีกหนึ่งครั้ง ทีอีกหนึ่งครั้ง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะแล้วก็จิ้มเข็มลงไปแล้วก็ควักไหมขึ้นมาก็จะได้3แล้วก็ควักไหมลอดทีเดียวเลย3ห่วง แล้วต่อมาก็เป็น x ค่ะ x นะ โค้ด x โค้ด x น่าจะรู้นะ แล้วก็ กลับมาวนมาวนมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะ เป็นฝั่งนี้ เป็นฝั่งข้างบนนี้นี่ เป็นฝั่งข้างบนนะ ก็ จะเป็น x จิ้มไหมลงไป ตรงหลักเมื่อกี้ที่เราถัก x กันทุกคนที่เราจิ้มหลักตรงที่เราถัก x เมื่อกี้นะ ตรงเนี้ยตรงข้ามกันอะ จิ้มลงไป ควักไหมขึ้นมา แล้วก็ ถักโค้ด F นี่โค้ด F นะแล้วก็เอาปลายไหมเนี่ยไว้ข้างหลัง ต่อมาโค้ด T เหมือนเดิมควัก พันเข็มพันหัวเข็มนะเอาไหมพันหัวเข็มนะ แล้วก็จิ้มลงไป จิ้มหลักถัดไปนะ แล้วก็ควักไหมขึ้นมาได้3ห่วงบนเข็ม แล้วก็ควักทีเดียวเลย นี่ เห็นป่ะเราจะได้อย่างนี้ ต่อไปก็ F F แล้วก็จิ้มลงไปควักไหมขึ้นมา แล้วก็ ปลดไหมทีละ2ห่วง นี่เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะ เราได้แบบนี้แล้วนะทุกคน ต่อไปเรา พันหัวเข็ม2รอบ3หลัก อันนี้พอเข้าใจใช่ปะ ทำเหมือนเดิมเหมือนฝั่งนี้เลย พันหัวเข็ม2รอบ จิ้มในหลักถัดไป ก็ควักไหมขึ้นมา ปลดหัวเข็มทีละ2ห่วง2ห่วงแล้วก็2ห่วง แบบนี้ แบบนี้นะ เริ่มสวยแล้วทุกคนเห็นปะตรงนี้มันจะแหลมๆหน่อย ทำเหมือนเดิมพันหัวเข็มสองครั้ง จิ้มไหมลงไปควักไหมขึ้นมา ปลดหัวเข็ม2ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง ก็จะได้แบบนี้ครั้งที่2ต่อไปครั้งที่3พันหัวเข็ม2ครั้งจิ้มไหมลงไป ควักไหมขึ้นมา ปลดหัวเข็ม2ครั้ง2ห่วงไม่ใช่2ครั้ง2ห่วง แล้วก็2ห่วง ต่อมาจะเสร็จแล้วนะทุกคนจะเสร็จแล้วนะ พันหัวเข็ม1ครั้งอันนี้เป็นโค้ด F นะ F นะ แล้วก็จิ้มไหมลงไปควักไหมขึ้นมา ปลดทีละ2ห่วง ฟึบ แหม โอเค ต่อไปโค้ด T พันหัวเข็ม1ครั้ง จิ้มลงไปจิ้มเข็มลงไปแล้วก็ควักไหมขึ้นมา ปลดทีเดียวเลย3ห่วง แล้วก็อันสุดท้ายค่ะ โค้ด เป็นโค้ดนี่เลย C ปิดชิ้นงาน โซ่1เรียบร้อย เดี๋ยวพิมพ์เขียนแพทไว้ให้นะ เผื่อทุกคนจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ เสร็จแล้ว
A few minutes later.
เป็นไงบ้างคะทุกคนเข้าใจกันบ้างไหม <laughs> พิมพ์สอนเข้าใจไหม นี่ที่พิมพ์ไปสอนมาแล้วนะพี่พิมพ์ไปสอนมานะเป็นใบไม้ขนาด4เซน สามารถทำขายได้สบายเลยทุกคน เดี๋ยวพิมพ์แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะ เป็นไงเป็นไง สวยเนาะ มันก็สวยแหละ อันนี้พิมพ์ด้นสดเลยนะ <laughs> ภีมด้นสดเลยนะทุกคน ภีมไม่ได้ มีแพทในหัวเลย ภีมด้นสดเลยค่ะ ก็ถักตามเนี้ยนะ ตามจินตนาการนะทุกคน เดี๋ยวภีมแปะแพทไว้ให้ สวยไหม สวยเนาะ <laughs> ก็เป็นใบไม้อะ มี สำหรับใครที่ไม่เข้าใจสามารถคอมเมนต์ได้ คอมเมนต์ถามได้นะ ติชมได้ ถ้าสอนไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วย นะคะ ก็สำหรับวันนี้ภีมทำคลิปสอนได้เรียลไทม์มาก ก็ ใครที่เข้ามาดูก็ขอขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะคะ ใครที่อยากให้กำลังใจหรือว่าอยากให้ทำผลงานอะไรอีก หรือจะให้สอนอะไรอีกสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ คอมเมนต์ใต้ล่างมาได้เลย ก็ ใครที่ถักตามแล้ว อยากจะโชว์ผลงานก็สามารถ กดลิงก์ใต้ล่างได้เลย เป็นลิงก์เพจของภีมเอง ใครจะเข้ามาดูก็ใครจะเอาผลงานมาให้ดูก็สามารถเข้ามาที่เพจภีมได้เลย แล้วก็ส่งมาทางแชทก็ได้ นะคะสำหรับวันนี้ภีมขอลาไปก่อน EP หน้า จะสอนอะไรต่อไปก็ติดตามชมนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีคนบอกว่าสอนถักเคสยาดมหน่อยเป็นรูปการ์ตูนแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวภีมลองไปศึกษาก่อน เดี๋ยวภีมจะมาสอนให้นะคะรอหน่อยเพราะว่าตอนนี้งานภีมเยอะมากทุกคน ก็เดี๋ยวจะพยายามหาเวลาว่างมาทำให้นะคะ มาทำคลิปให้นะคะสำหรับวันนี้ภีมไปก่อนนะคะ